สวัสดีค่ะ เปิดเสียงหรือเปล่านี่ชอบปิดเสียง โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันนี้จะเดินไปป่าค่ะ จะไปหาเก็บเห็ดเล่นๆ ดูดิเมื่อกี้แดดออก ตอนนี้แดดหุบ หมาเห่าอะไรคิดดูดิ เดินไปป่าใกล้ๆบ้านนี่แหละ เพราะว่าอยากจะไปเก็บเห็ดเล่นๆ ออกกำลังกาย เดี๋ยวก็จะไม่ได้ไปเก็บเห็ดแล้ว เพราะว่าจะไปเที่ยวหาเพื่อน นี่ก็อยากเข้าป่า ดูดิ อากาศดีดี พาไปเดินเล่นกัน วันนี้อาจจะไม่ถ่ายให้ดูเยอะนะคะ เล็กๆน้อยๆ นี่ทางจะเดินไปป่า ออกจากหมู่บ้าน ยังไม่ถึงป่า ขี้เกียจเอาจักรยานไป ถ้าจักรยานไปแล้วห่วงจักรยานอีกก็ต้องกลับมา นี่พระอาทิตย์สดใสหน่อยๆ ขอแดดเยอะๆ พระเจ้า ใส่ชุดเต็มยศแล้วค่ะ กลัวเขามองไม่เห็นเรา สิ นี่บินเดี่ยว แดดดี แดดดี แดดดีอย่างนี้ตลอดนะจ๊ะ โอ้วันนี้อากาศจะดี แดดจะดี อันนี้ทางไปบ้านเพื่อน เนี่ยเข้าไปข้างในลึก แล้วก็มีป่าด้วยนะ ก็ไปเก็บเห็ดเหลือง เห็ดดำก็มีนิดหน่อย มีไม่เยอะ แต่เราจะไปอีกทางหนึ่งที่เคยไป เห็ดก็ยังไม่ค่อยออกหรอก แต่อยากไปเดิน ได้ออกกำลังกาย ได้เก็บเห็ด ได้ตังค์อีก ได้ทุกอย่างเลย ถ้าไม่ขายก็ไว้กิน ถ้าไม่กินก็เอาไปขาย มีอยู่สองอย่าง โอเคค่ะ ท้องฟ้าก็ โอ้ แดดรำไร กับอากาศครึ้มๆ โอเคนะคะ ถ่ายดูแค่นี้นะคะ เล็กๆน้อยๆ สวัสดีค่ะ